ยะสะเจดีย์ สถานที่ยสกุลบุตรได้ สำเร็จอรหันต์ ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี ยสกุลบุตรนั้นเป็น บุตรที่เรียกว่าเป็นลูกเศรษฐีได้ มีครอบครัวมี พ่อแม่มีภรรยาที่เรียกว่าครอบครัวที่สมบูรณ์แต่ว่า ด้วยบุญบารมีที่ท่านได้สั่งสมไว้ก็จึงได้มาเกิดแล้วก็ได้ เรียกว่า ได้ อุทานหรือว่าที่นี้วุ่นวายที่นี้ขัดข้องก็คือว่าเกิดความเบื่อหน่ายในความ ของฆราวาสของท่านก็เลยจึงได้เดินทางมาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ประทับนั่งในสถานที่ตรงนี้ แล้วก็พระองค์ได้ยินเสียงยสกุลบุตรที่บอกว่าที่นี้วุ่นวายที่นี้ขัดข้องเดินทางมา พระองค์จึงตรัสว่าที่นี้ไม่วุ่นวายที่นี้ไม่ขัดข้องเธอจึงเข้ามาเถิดเราจะแสดงธรรมให้เธอฟัง ยสกุลบุตรได้ถอดรองเท้าแล้วก็ได้เดินเข้ามาฟังธรรมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดง อนุพิกถาพูดถึงทานกถาศีลกถาสัคคกถากามาทินกถาและก็เนคขมสถา พูดถึงเรื่องของ การให้ทาน ทานกถาศีลกถาการรักษาศีล สัคคกถาก็พูดถึงเรื่องของการ เรื่องของสวรรค์ กาทินกถาก็พูดถึงเรื่องของกามแล้วก็เนคขมกถาก็พูดถึงการออกบวช ยสกุลบุตรได้สำเร็จโสดาบันจากนั้นพ่อก็ออกติดตามมาเห็นรองเท้าลูกได้ เข้ามาก็ได้ฟังธรรมอีกรอบหนึ่ง ส่วนพ่อได้ฟังธรรมก็ได้สำเร็จเป็นโสดาบันเป็นอุบาสกพูดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบ เป็นครั้งแรกในสถานที่ตรงนี้ แล้วก็ยสกุลบุตรก็ได้ฟังธรรมที่เป็นรอบที่สองก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์จึงขอบวช พุทธเจ้าจึงตรัสว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมเรากล่าวดีแล้วแต่ตัด คำท่อนท้ายออกว่าเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์เถิดนั้นออกเพราะว่าท่านได้สำเร็จอรหันต์แล้ว ฉะนั้นฆราวาสก็สามารถที่จะ สำเร็จอรหันต์ได้แต่ฆราวาสนั้นจะอยู่คนเป็นฆราวาส ใน คุณธรรมที่เป็นพระอรหันต์ไม่ได้ต้อง ออกบวชถ้าไม่ออกบวชก็ต้องนิพพานอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ฉะนั้นสถานที่ตรงนี้จึงชื่อว่ายะสะเจดีย์ เป็นสถานที่สำคัญที่เราควรที่จะ ไปอธิษฐานให้ชีวิตไม่วุ่นวายไม่ขัดข้องนะครับ เราก็ได้บูชาสักการะในสถานที่สำคัญ แห่งนี้ระลึกถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าระลึกถึง อุบาสกผู้บรรลุธรรมเป็นครั้งแรกระลึกถึง ท่านยสะที่ได้สำเร็จอรหันต์ในสถานที่ตรงนี้